นี่คือหนมจีนทะเลจ๊ากร้านจี้เมร้านดังติดริมถนนสายเอเชียขาลงอำเภอท่าชนะประตูเข้าสู่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานี
ที่เด็ด
คือน้ำแกงเข้มข้นสูตรของคนพังงาแท้ๆและซีฟู้ดสดๆจากชาวประมงอำเภอท่าชนะคู่กับชุดผักท้องถิ่นบ้านๆและผักดองนานาชนิด
เสิร์ฟ มีน้ำยาให้เลือก
ทั้งน้ำยาปูน้ำยาปลาน้ำยาไก่แกงไตปลาและน้ำพริกหวาน
เมนู
ต้องห้ามพลาดคือขนมจีนทะเลจ๊ากซีฟู้ดสดๆราดน้ำยาปลารสเด็ดเติมความสดชื่นกันด้วยน้ำลำไยที่เขาให้เนื้อลำไยมาแบบจุกๆหอมหวานอร่อยในร้านก็น่านั่งบรรยากาศดีมีให้เลือกนั่งหลายโซนสงบส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติและมีมุมถ่ายรูปสวยๆหนึ่งร้านแนะนำเมื่อมาสุราษฎร์ธานีกดบันทึกแล้วตามมาอร่อยกัน
และ ภายใน เป็นอีก